สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุขทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้นำการลงทุนในทองคำอย่างครบวงจร เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนธนาคารออมสินให้ดอกเบี้ยสูง โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนและนี่เป็นตอนที่สองแล้วค่ะกับตอนที่มีชื่อว่าค่าจ้างเพื่อชีวิตกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ชมตอนที่หนึ่งสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท yutcareyou ดอท คอม นะคะซึ่งในตอนที่หนึ่งนั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากที่มีการปรับค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทในเจ็ดจังหวัดนำร่องและในอนาคตที่จะปรับทั่วประเทศนะคะส่วนสัปดาห์นี้จะมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจไปชมไฮไลท์กันก่อนเลยนะคะ
กลัวค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นพนักงานประจำเราเป็นซับเขาจะเอาเราออกตอนไหนก็ได้ค่ะ
ไม่กลัวตกงานค่ะ ไม่ค่ะไม่กลัว
งานเขาไม่เยอะคงคิดว่าไม่ตกนะ
ถามว่าตอนนี้กลัวไหมก็ไม่ค่อยกลัวไม่ยังยังไม่คิดนะครับ
ถามว่ากลัวไหม ก็ไม่กลัวนะ ถ้ายังยังยังไม่กลัวตกแต่กลัวไม่ไหว
คือผมห่วงไหมถ้าถ้าเล็กจริงๆแล้วก็ไม่ห่วงเพราะคนไม่กี่คนแต่ถ้ากลางๆ
ขนาดเล็กเนี่ย
กลางๆเนี่ยห่วง
ต้องมีลูกจ้างสักกี่คน จะได้นิยามถูก
กลางพูดถึงเกินสิบคนจะถึงห้าสิบคน
คือคืออย่างนี้ผลกระทบเนี่ยพูดถึงผลกระทบ กระทบรายใหญ่ก็กระทบนั้นตัวใหญ่เนี่ยจะล้มดังและล้มที มันไปเป็นลูกระนาดเยอะเพราะว่าเขามี supply chain ด้วยอันนี้คือต้องต้องมองที่ตรงนี้ทุกอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมาก แล้วก็ขายของได้ราคาถูกต้องใช้ใช้แบบนี้นะ
ทางออกของลูกจ้างที่ตกงานแล้วหรือเตรียมจะตกงานจากผลกระทบเรื่องนี้เนี่ยเขามีทางเลือกหรือมีทางออกอะไรบ้างนะครับ
ก็ถ้าเผอิญท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ ที่มีความเสี่ยงที่อาจจะต้อง
ครับ
ออกจากงาน
อ่า
ที่ทำอยู่
ครับ
แต่ไม่หมายว่าจะตกงานยาวเพราะประเทศไทยเราก็ การว่างงานเราก็ต่ำมากเพราะโอกาสหางานได้ง่าย แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็ต้องกลับมาดูเรานะเพราะว่ามันมีหลายระดับ
คุณผู้ชมคะ เมื่อมีปัญหาก็ย่อมมีทางออก เมื่อมีผลกระทบก็ย่อมมีทางแก้นะคะ วันนี้เราจะไปดูนะคะว่า เมื่อการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาทนั้นมีผลกระทบทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ซึ่งเขาเหล่านั้นจะมีทางออก มีทางแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าไม่ปรับผลิตภาพ การจ้างงานจะลดลงไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐาน
อืม
ซึ่งอันนี้จะลดลงเยอะ
อันนี้คือกรณีหนักใช่ไหมฮะ
นะที่ผมไปคำนวณเคยออกให้ข่าวไปก็คือว่า ถ้าคำนวณในเบื้องต้นถึงกำลังแรงงานที่อยู่ในภาคที่เป็นทางการนี้
ครับ
ก็อาจจะว่างงานได้ถึง หกเจ็ด แสนคน
คุณธนิตล่ะครับจะมีคนจะมีการจ้างงานน้อยลงถึง หกถึงเจ็ด แสนคนอย่างที่ท่านอาจารย์ยงยุทธคาดการณ์ไหมครับ
ในสัก สามสี่ เดือนแรกเนี่ยเราจะไม่เห็นชัดเจนว่าจะมีการปิดโรงงานแล้วก็เลิกออฟอาจจะมีบ้าง
อ่า ครับสามเดือนแรกยังไม่เห็น
นะแต่ ไม่ค่อยชัดเจน
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ผมคิดว่าในปีนี้ยังไม่เห็นการเลิกออฟคนอย่างเป็นระบบถ้าใครทำอุตสาหกรรมจะรู้ว่าเราเราเราไม่ปลดคนออกง่ายๆ
ปกติ
นะต่ออ่าแล้วปลดคนออกไม่ได้ สองเราไม่ใช่กดปุ่มวันนี้จะเลิกพรุ่งนี้จะเปิดพรุ่งนี้ปิดอุตสาหกรรมทำไงไม่ได้
อุตสาหกรรมที่เสี่ยงที่สุดตอนนี้นะฮะ คืออุตสาหกรรมกลุ่มที่ ด้านการศึกษาและโรงพยาบาล คือในในสิบสองลำดับแรกที่เสี่ยงเนี่ยนะจะมีภาคบริการอยู่หกกลุ่ม
ครับ
และก็ภาคผลิตอยู่หกกลุ่มกลุ่มที่มีความต้องการมากจากผลการสำรวจกระทรวงแรงงานปีห้าสี่เนี่ยนะฮะ
ครับ
สองสามอาชีพล่างๆเนี่ยที่ต้องการมากคือยามแม่บ้าน
คือ อ่า
และก็คนขับรถ
ยามแม่บ้าน
คนขับรถอันดับหนึ่ง
คนขับรถ
อันดับหนึ่ง
คนขับรถอันดับหนึ่งรองลงมาเป็น
นะที่ขาดแคลนมากแม่บ้านยามกับแม่บ้าน
อาจารย์ครับก่อนจะถึงทางออกนะครับอาจารย์มักจะพูดว่าอาจารย์เป็นห่วงมากประเด็นเรื่องของค่าจ้างที่มันปรับเพิ่มสูงขึ้นวันละสามร้อยเนี่ยรายใหญ่อาจารย์ไม่ห่วงอย่างคุณธนิตเนี่ยอาจารย์ไม่ห่วงนะอาจารย์ไม่ห่วงคุณนะครับคุณธนิตนะครับแต่ห่วงขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่า
ใช่ ไม่ห่วง
เอสเอ็มอี
ครับ
มากกว่า
ครับ
ทำไมครับอาจารย์
คือผมห่วงไม่ถ้าถ้าเล็กจริงๆแล้วก็ไม่ห่วงเพราะคนไม่กี่คนแต่ถ้ากลางๆอ่ะ
ขนาด ขนาดเล็กเนี่ยของอาจารย์เนี่ยต้องมีลูกจ้างสักกี่คน
กลางๆเนี่ยห่วง
จะได้นิยามถูก
กำลัง กำลังพูดถึงเกินสิบคนจะถึงห้าสิบคน
สิบถึงห้าสิบ
ฮะ
นี่คือขนาดธุรกิจที่อาจารย์เป็นห่วงเพราะ
ครับ เพราะว่าตัวกำไรที่เขาทำเนี่ยบางสั่งธุรกิจพวกนี้รับช่วงมาจากคนอื่นเพราะช่วงของกำไรที่เขาจะได้รับเนี่ย
มันน้อยอยู่แล้ว
มันแคบ คราวนี้พอกระตุก
มาจิ้นต่ำ
ใช่มาจิ้นต่ำทีนี้พอไปขยับต้นทุนสูงขนาดนี้เนี่ยนะฮะ
กำไรน้อย
แล้วไม่สามารถที่จะไปเพราะเขาต้องไปแข่งรับออเดอร์ส่วนนายจ้างคนหนึ่งเนี่ยเอาของมาให้ทำนะมันก็จะแบ่งรับรับรับกันเข้าไปคราวนี้เราเขาตอนแรกถ้าต้นทุนอย่างเดิมเนี่ยเขาก็เสนอได้ ถูกหน่อยรับมาได้ถูกหน่อย
ก็ยังมีกำไรอยู่บ้างพออยู่ได้
ฮะฮะ ใช่แต่คราวนี้สายป่านเขาไม่ยาวคราวนี้พอต้นทุนสูงขึ้น
แล้ว ครับ
ไอ้กำไรที่ได้มาเนี่ยมันเหลือน้อยน้อยลง
แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะไปขยับราคาขึ้นมาได้
ครับ
อืม
เพราะว่าได้รับงานมาแล้วมาทำนะเพราะเขาไม่ได้ทำครบวงจรทั้งหมด
ครับ ครับ
ไม่ตั้งแต่ผลิตไปจนถึงขาย เขารับช่วงมาทำเฉยๆ
อืมเป็นมือปืนรับจ้าง
โดยเฉพาะผู้ที่รับมือรับจ้างผู้ที่รับงานไปทำที่บ้านหรือผู้ที่รับงานมาทำที่รับช่วงมาจากคนอื่น
ครับ
ข้อมูลวิจัยมันชัดเจนนะอุตสาหกรรมที่มีฐานทรัพยากรตัวเองเป็นเจ้าของทรัพยากรนี้จะได้รับผลกระทบจากเนี่ย จากผลการขึ้นค่าจ้างสามร้อยบาทใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครั้งนี้ผมยังเรียก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะเพราะมันยังไม่ถึงเพราะเต็มที่มันจะมา
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงทุกจังหวัดถึงจะได้สามร้อยแต่ครั้งนี้แค่
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ มีเจ็ดจังหวัดเองที่ได้
ครับ
สามร้อยแล้วก็ ตรงนี้ผมห่วงตรงกลางๆเนี่ยนะหรือว่าคนเอาเอาเป็นว่าผมห่วงกลุ่มที่เมื่อกลุ่มเสี่ยงที่อ่านเมื่อสักครู่แล้วถ้าเกิดเขาเป็น เอส เอ็ม อี ด้วย profit margin เขาจะต่ำ
ครับ
ฮะเหมือนที่ว่าเนี่ยอาจจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะแล้วแต่นะเพราะบางครั้งเสี่ยงคนที่เอามาให้ทำมามารับของทิ้งไปเลยเขาก็สูญเงินเฉลี่ยแล้วเขาก็กำไรเขาก็ไม่มากแต่อาศัยที่เขาอยู่ได้เพราะเขาอยู่ตามบ้านเขาอยู่ตาม
ครับ ครับ
ตามตามที่อะไรก็ตามที่ไม่ต้องลงทุนมากเหมือนกับ
ครับ
ธุรกิจขนาดใหญ่แต่ส่วนที่ผมไม่ค่อยห่วงมากนะก็คือธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่พ่วงอยู่กับ อย่างในยานยนต์อย่างเงี้ยนะยานยนต์เป็นเทียมันผูกพันกันตั้งแต่ใหญ่กลางเล็กขาดไม่ได้มันเป็นแขนขานิ้วเล็บ
อืม
เพราะถ้าเล็บเล็บไม่มีนะก็ไม่เป็นคนสมบูรณ์รถก็
ครับ
อาจจะประกอบไม่ได้เพราะพวกนี้เขาจะช่วยกันอยู่แล้ว
อืม
คือใหญ่ช่วยเล็กอะไรต่างๆพวกนี้และส่วนนี้ถ้าเกิดจะเสี่ยงเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษคือกลุ่มที่เป็นเทียหรือผูกพันอยู่กับอุตสาหกรรมทั้งระบบที่เป็นร่างกายเต็มรูปแบบ
ครับ
นะฮะแต่อุตสาหกรรมอันที่ที่กลางๆอย่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีบางส่วนที่เป็น เอส เอ็ม อี และ เอส เอ็ม อี ชนิดที่ประกอบรับมาประกอบนี้ก็ไปก่อน
ครับ อืมไปก่อนคือแย่ก่อน
เพราะว่ากับ เพราะกำไร
ไปนี่คือล้มหายตายจากใช่ไหมฮะ
เขาเขาไม่ได้แข่งกับประเทศประเทศไทยแต่เขาไปแข่งกับทั่วโลกเลยที่รับออเดอร์นี่มาจากประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยประกอบมือถืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ครับ
พวกนี้นี่ profit margin เขาไม่สูงอยู่แล้ว
อืม
นะพอขึ้นไปขนาดนี้ก็ก็เขาเขาเรียกก็เป็นเขาเรียกว่า knock down
ครับ
หรือ footloose industry นะพอทำไม่ไหวเขาก็เลิกแล้วก็ย้ายอาจจะย้ายไปแถวชายแดนหรือจะย้ายไปประเทศเพื่อนบ้านนะฮะในกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเฉพาะคนที่มีมีพลังและมีความรู้ที่จะย้ายนะฮะแต่ก็มีประเภทห่านอ้วนคือย้ายไม่ไหวเนี่ยก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง
อืม ครับ ครับ อาจ
ปรับสภาพได้
กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ สิบ คนถึง ห้าสิบ คน ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจารย์ห่วงมากที่สุดเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการต่อยอดหรือว่ามาเป็นมาเป็นมาเป็นเชนอะไรกับใครเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่เยอะไหมอาจารย์
ก็นับเป็นหลักล้านนะ
สองจุดสาม หน่วย
โอ้
โดยภาพรวมแล้วสองจุดสองสองล้านกว่า
นี่เป็นนี่เป็น
แต่ว่าอันนี้ตรงกลางเนี่ยอาจจะล้านเศษนะฮะ
ครับ นี่เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่เลยนะ
คือ ขออย่างนี้อาจารย์
ครับ
คือ ไม่ คือเดิมทีเดียวผมคิดอยู่อาจารย์
ฮะ
ครับ
นะแต่ว่าเราทำแค่ผลสำรวจอันนี้ผม
อืมอืม
โดยที่ผมดูแลของสภาองค์การเนี่ยดูแลสายเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
เราทำโพล
อืม
เข้าไป เออผลออกมานี่ตกใจ
เป็นยังไงครับ
ยังเคยปรึกษากับท่านประธาน พยุงศักดิ์ของผมเนี่ย
ครับ
แสดงว่าอยู่ได้ใช่ไหม
ปรากฏว่ารายใหญ่กระเทือนหนักกว่าเวลาผลออกมาเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวนะตอนแรกเนี่ยผมยังได้ยินเลย คุณธนิตบอกว่ารายใหญ่ผมไม่ห่วงหรอกผมห่วงรายกลางรายย่อย
คืออย่างนี้
แล้วตกลงยังไงครับ
คือคืออย่างนี้ผลกระทบเนี่ยพูดถึงผลกระทบ
อืม
กระทบรายใหญ่ก็กระทบ
แปลว่าเขาแข็งแรงใช่
คือ
ใช่แข็งแรงอยู่
ไหม
คือมันมันไม่ได้เกี่ยวแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงคือรายใหญ่เนี่ยก็อาจจะสะสมกำไรเอาไว้
ได้สายป่านยาว อืม
อ่าอันนี้ก็หมายความว่า
มีภูมิคุ้มกัน
ความอึด
และมีสายป่าน
ความอึดจะยาวกว่าแต่เพียง
ใช้เรียก
ยาว
แต่ว่าผล กระทบเนี่ย
return earning ใช่ไหมฮะอ่า
ปรากฏว่าไอ้ไอ้ไอ้กำไรพอกันฮะนะผมก็คุยมา สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรายใหญ่จะเทียบจากคนงานเนี่ย เจ็ดพัน สี่พัน คนพวกนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ย แต่ตลาดก็เหมือนเดิมคือ labor หมายว่าใช้แรงงานมากๆแล้วสินค้าเราก็ไปขายแข่งกับเวียดนามอินโดนีเซียพวกนี้ราคามันก็เตี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะต้นทุนมันสูงนั้นพวกนี้เนี่ยมีรายหนึ่งต้นทุนเขาอย่างรายพวกทำสับปะรดเนี่ยคนงานเจ็ดแปดเจ็ดพันกว่าคนเนี่ย
ครับ อืม
เดือนหนึ่งสิบสองล้านค่าแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นสิบสองล้าน
อืม
ใช่ไหม เข้ากำไรปีหนึ่งปีละแปดสิบล้าน
ครับ
ปีนี้คูณไปเนี่ยมันร้อยกว่าล้าน มันตัวใหญ่เนี่ยจะล้มดังและล้มที มันไปเป็นลูกระนาดเยอะ
งั้นคุณธนิตต้องสรุปก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยธุรกิจที่ได้รับผลกระทบและน่าเป็นห่วงเนี่ยมันใหญ่กลางหรือเล็ก
กลางใหญ่เล็ก
กลางใหญ่เล็ก
โดนทุกทุกกลุ่ม
โดนทุก industry ที่ใช้แรงงาน
กลาง กลางใหญ่เล็ก
ตกตกลงโดนทุกกลุ่ม
มากแล้วขายของถูก
กลางใหญ่เล็กแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือกลางและเล็กเพราะว่าสายป่านสั้นและภูมิคุ้มกันต่ำ
ใช่
อืม
ใช่
<laughs> อันนี้ยังเห็นตรง
โอเค
และทุกทุกอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมาก
กันอยู่ อืม
แล้วก็ขายของได้ราคาถูกต้องใช้ใช้แบบนี้นะก็จะกระทบหมด
ไป กระทบหมด
ขายของได้ราคาถูกและไม่สามารถที่จะไปปรับราคาสินค้าขึ้นได้มากนัก
ใช่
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 ผลักภาระไปไม่ได้อันนี้จะอ่วมเลย
ไม่ได้ ใช่
อยู่ในโลกแห่งความจริง
ก็ธุรกิจไหนก็ตามที่ใช้แรงงานเข้มข้น มีส่วนเหลื่อมกำไรต่ำนะครับแต่บรรดา เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยที่เน้นกันใช้แรงงานไม่ค่อยใช้เทคโนโลยี ผลิตออกมาแล้วสินค้าก็ไปซ้ำกับประเทศเพื่อนบ้าน นะฮะ นะกลุ่มเนี้ยนะจะเป็นกลุ่มที่ถูกกระทบเป็นมากเป็นพิเศษ เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับเพราะไอ้ต้นทุนการผลิตเมืองไทยมันแพงกว่าไง ถ้ามันแพงกว่าเพราะเราเปิดประเทศมาก่อน นะครับ ไม่บางคนบอกโอ้ค่าแรงเราแพงกว่าจริงไม่ใช่เพราะค่าแรงอย่างเดียวที่แพงกว่าทุกอย่างมันแพงกว่าหมดแหละ มันแน่นอนแหละประเทศที่เปิดมาก่อนเนี่ย นะครับรายได้คนมันก็ต้องเพิ่มขึ้น นะเราเปิดประเทศมาแล้วเนี่ยพัฒนามาตั้งห้าหกสิบปีแล้วคุณจะให้รายได้เหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ นะเราพัฒนาประเทศเพื่อให้คนกินดีอยู่ดี นะครับฉะนั้นเมื่อรายได้ของคนเพิ่มขึ้นค่าแรงขอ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 งคนเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้แรงงานเหล่านั้นทำงานได้ดีขึ้น ทำงานได้มากกว่าเดิม นะใช้เวลาเท่าเดิมแต่ว่ามีเนื้องานที่ดีกว่าเดิม นะครับเราดูดิครับว่าประเทศในโลกเนี่ยมีค่าจ้างแรงงานมากกว่าเราเป็นสิบเท่าตัวนะ ทำงานในญี่ปุ่นเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง มากกว่าเมืองไทยทั้งวัน ต่อให้เราปรับเป็นสามร้อยด้วยเนี่ยนะหรือว่าใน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 ยุโรปเนี่ยในอเมริกาเนี่ยทำไมเขาอยู่ได้ล่ะ นะฮะอ่านะครับหรือว่าเออ หลายๆแห่งเนี่ยก็เพราะอะไรเขาเพราะแรงงานเขามีฝีมือไงฮะนะนะครับทำงานเออใช้เครื่องจักรมากขึ้นใช้เทคโนโลยีมากขึ้นใช้ทุนมากขึ้นแรงต่างมากขึ้นแล้วก็ตัว ทักษะฝีมือแรงงานเองก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือเรียกเราถึงเรียกว่าการพัฒนา นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องให้ความสำคัญเลยว่าเออคนมันจะต้องเก่งขึ้นอย่างไร ภายใต้เศรษฐกิจแบบไร้พรมแดนแบบนี้ กุญแจดอกที่สำคัญที่สุดนะฮะ ที่จะไขไปสู่ความสำเร็จทางการพัฒนาเนี่ย ตอบอย่างรวบรัดฟันธงเลยก็คือคน หรือว่าทรัพยากรมนุษย์ ถ้าคุณของคนของของของคุณหรือว่าทรัพยากรมนุษย์ของคุณด้อยกว่าคนอื่นเนี่ยอย่าไปคิดหวังจะพัฒนาครับ โลกเนี่ยมาสู้กันด้วยคน นะครับดูได้จากอะไรครับหลายๆประเทศเนี่ยไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเลย หรือว่ามีก็น้อยมาก เราดูดิครับสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยไต้หวันเนี่ยหรือแม้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเกาหลีใต้เนี่ยเขามีทรัพยากรแรงกันนักหนาถ้าไม่มีเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมเขากลายเป็นประเทศชั้นนำของโลกได้ นะรายประชากรเนี่ยมีรายได้ต่อหัวเนี่ยไม่น้อยกว่าประเทศตะวันตกเช่นอเมริกาและยุโรปเลยนะมีรายได้กันคนละสี่ห้าพันสี่หมื่นห้าหมื่นเหรียญต่อคนต่อปีนะมากกว่าเราเป็นสิบเท่าตัวนะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ก็เพราะคนเขาเก่งใช่ไหม นะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเรื่องของคนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะในการเตรียมความพร้อม เพราะเราถ้าคนมีสติปัญญานะมีเหตุมีผลนะและข้อสำคัญคือมีจริยธรรม มีศีลธรรมจรรยานะฮะ ทำอะไรที่ถูกต้องตามคำคารองคองธรรมที่ควรจะเป็นนะและมีประสิทธิภาพสูงด้วยนะมีความยืดหยุ่นมีความคล่องตัวลุกเร็วถอยเร็วนะนะครับเนี่ยก็คือคนที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาให้ได้นะฮะซึ่งเป็นแน่นอนล่ะมันก็คงไม่แคล้วที่คุณจะต้องโยงเข้าถึงระบบการศึกษา การมีระบบการศึกษาที่ดีที่ถูกต้องนะครับ
ว่าหนึ่งเมื่อชีวิตนี้ต้องสู้ ก็จงสู้มันต่อไป เกิดมาแล้วทำไงได้ ไม่อยากเจอก็ต้องเจอเจอ เกิดเป็นคนก็ต้องมีบ้าง ระหว่างทางเจอเรื่องหนักใจ
กลับมาที่อาจารย์ยงยุทธอาจารย์เสนอทางออกทางแก้ของปัญหานี้ยังไงครับ
เห็นด้วย อ๋อเป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ
ถ้าทางทฤษฎีก็บอกว่าโอเค
อ่า
จะต้องใช้เวลาในการปรับปรุง process ละใช่ไหม
ครับ
ผมมีสามทาง
นะ
ลดเพิ่มย้าย
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ถามว่าข้อใดคือจังหวัดที่มีการนำร่องปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาท หนึ่ง ขอนแก่นเชียงใหม่ สอง กรุงเทพภูเก็ตทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า รุ้นรับหนังสือสอนลูกเป็นเท่าแก่หนังสืออมตะพจน์สมเด็จโตหนังสือสุขได้ในพริบตาหนังสือคู่มือทำธุรกิจสุขใจนวดแผนไทยหนังสือวิตามินกินถูกสุขภาพดีค่ะ
บรรทุกเกินพิกัด เปลืองน้ำมันและสึกหรอ
จากทุนประเดิมพระราชทานหนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ใช้ถุงผ้าใส่ของแทนการใช้ถุงพลาสติก
การออมเนี่ยมีหลายอย่างนะครับคือออมออมเพื่อใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตนะครับหรือการออมเพื่อต้องการผลตอบแทนที่สูง นะครับ อย่างเช่นการลงทุนใน หุ้น นะครับก็หวังผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วย
ครับ
นะครับส่วนการออมที่ประหยัดแล้วก็มีผลตอบแทนคุ้มค่านะครับแล้วก็ได้หลักประกันแน่นอนนะครับก็จะเป็นการฝากเงินกับธนาคาร
ครับ
นะครับหรือการเก็บออมแบบประกันชีวิต นะครับก็จะมี สองสาม แบบให้เลือกถ้าท่านมีเงินเนี่ยท่านอาจจะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนแรกก็คือฝากเอาไว้เป็นเงินฝากเผื่อเรียกนะครับหรือว่ามีความจำเป็นต้องใช้อะไรนิดหน่อยก็ก็เอาไว้ใช้อันดับที่สองก็คือว่าเป็นการออมเพื่อหวังผลตอบแทน นะครับเอ่อเผื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นอันดับที่สามก็คือเป็นการออมไว้สำหรับระยะยาวกรณีที่ท่านจะเกษียณ
ครับ
นะครับเอ่อนั่นคือสามลักษณะ ถ้าท่านมีรายได้แล้วนะครับแล้วก็มองว่ามีเงินเหลือ
ครับ
นะครับก็ควรจะต้องทำตั้งแต่ตอนนั้นเลย นะครับแบ่งเป็นการฝึก นะครับแล้วถึงตอนนั้นเงินท่านเนี่ยจะสามารถเราภาษาอังกฤษเรียกว่า multiply นะครับก็คือ multiple ออกไปจะมีเป็นทวีคูณนะครับ
ครับ
อย่าลืมท่านฝากไว้สิบห้าปีเนี่ยเงินจำนวนมันจะเยอะขึ้น พร้อมกับผลตอบแทน
ครับ
นะครับ ผลตอบแทนจะดีด้วยนะครับได้รับการคุ้มครองด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านไม่ต้องกลัวเงินหายนะครับเพราะเป็นเงินฝาก
ครับ
นะครับ
ไม่มีอด ไม่มีอดเพราะมีออม ชีวิตจะไม่เดือดร้อนถ้าหากเราออม
สถาบันวิทยาการ พลังงานแห่งนี้จึงนับเป็นสถาบันด้านพลังงานแห่งแรกของประเทศ ที่จะมีบทบาทสำคัญ ที่จะทำให้ผู้บริหารระดับสูง และผู้นำทางความคิดของทุกภาคส่วน มีความรู้ความเข้าใจในความจำเป็นของพลังงาน และเข้าใจบทบาทที่ร่วมส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เสริมสร้างคุณภาพชีวิต และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
วันนี้ทางกระทรวงพลังงานร่วมกับทางปตทนะครับ ก็ได้มีการเปิดตัว สถาบัน การศึกษาระดับสูงสถาบันใหม่นะครับ ก็คือสถาบันวิทยาการพลังงานนะครับ หรือเราเรียกตัวย่อเป็นภาษาไทยว่าวพนนะครับ จุดประสงค์ในการตั้งวพนขึ้นมานะครับ ก็เพื่อการเป็นการให้ความรู้นะครับในเรื่องของพลังงานให้กับ ผู้นำทางความคิดในสังคมไทย เราใช้พลังงานมาตลอดเวลาเนี่ยแต่เข้าจริงแล้วเนี่ยยังมีประเด็นที่เป็นที่น่าสงสัยกันอยู่อีกเยอะนะครับ ซึ่งสมควรที่จะมีเวทีนะครับ ที่จะให้ผู้นำทางความคิดในสังคมไทยเนี่ยได้มาศึกษาเล่าเรียนได้มาถกแถลง แล้วก็หาข้อสรุปนะครับ เป็นการสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นกับผู้นำทางความคิดสังคมไทยนะครับ
ใช้จักรยานประหยัดพลังงานและได้ออกกำลังกาย
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ปิดแก๊สทันทีเมื่อใช้เสร็จนะครับ
คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะธุรกิจขนาดเล็ก กลางหรือใหญ่ก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่สำหรับธุรกิจที่อาจารย์ทั้งสองท่านเป็นห่วงมากนั้นก็คือธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กค่ะ รวมไปถึงอุตสาหกรรมที่จะต้องใช้กำลังคนจำนวนมากในการผลิตก็น่าเป็นห่วงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนช่วงนี้เราจะพาไปฟังคำแนะนำนะคะว่าสำหรับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบนั้นจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้าง ไปติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
กลับมาที่อาจารย์ยงยุทธอาจารย์เสนอทางออกทางแก้ของปัญหานี้ยังไงครับ
เห็นด้วย อ๋อเป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ
ถ้าทางทฤษฎีก็บอกว่าโอเค
อ่า
จะต้องใช้เวลาในการปรับปรุง process ละใช่ไหม
ครับ
คือกระบวนการเท่าเท่าที่มีอยู่นะปรับปรุง
เอาแบบชาวบ้านหน่อยอาจารย์ ครับ
ปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ก็คือว่าดูคนที่มีอยู่ก่อนอย่างอุตสาหกรรมขนาดกลางเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอาคนทุกคนมาเรียงกันเขาเรียกเรียงกันตามหน้าที่การงานแล้วเขียนเขียนหน้าที่การงานให้เขาใหม่เพิ่มค่างานเข้าไป
ครับ
คนเคยทำงานสองอย่างให้ทำสามอย่างคนทำงานสี่อย่างให้เป็นห้าอย่าง
ภาษาชาวบ้านคือใช้ให้คุ้ม
ใช้ให้คุ้ม
กับค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ สำหรับคนที่ค่าแรง สูงเพิ่มค่างานไม่ได้ก็หางานใหม่ให้เขาทำ
หางานใหม่ทำอย่างเช่นหมายถึง
ก็ก็สนับสนุนให้เขาออกเอาไว้งั้นเถอะหรือบางคนที่เพิ่มอะไรไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะ
โออาจารย์
และก็เป็นคนระดับล่างจริงๆเนี่ยอันนี้อันนี้พูดแบบนายจ้างไง
ครับ คุณกับนายจ้าง
บนนายจ้างที่เขามองเจ้าตัวรอดอ่ะใช่ไหม
คือถ้าถ้า ถ้าปรับถ้าเกิดว่าลูกจ้างเนี่ยปรับปรุงตัวทำงานให้คุ้มค่างานได้เนี่ยคุ้มกับค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้นได้ก็เอาไว้แต่ถ้าใครปรับตัวไม่ได้เป็นเดดวูด
ก็จะเอาไว้จะเอาไว้ ใช่ หมดสัญญาก็ปล่อย
นะครับก็เลิกจ้างไป
หมดสัญญาก็ปล่อย ครับหรือไม่ก็จ่ายชดเชยแล้วปล่อยไปเลย
ไม่เอาไว้ ไม่งั้นกิจการอยู่ไม่ได้อันนี้คิดอย่างนายจ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับแต่ถ้าคิดแบบสังคม
อ่า
ตรงนี้ก็คงต้องมีใครเข้ามารับผิดชอบ
อืม
นะฮะ
นะฮะทำ
แต่ว่าจะจะต้อง
ครับ
ปรับเปลี่ยนกระบวนการยังไงอาจจะพูดถึงกระทรวงแรงงานเขาก็บอกว่าต้องเอาพวกนี้มา retooling retraining ปรับปรุงทักษะให้เขาเป็น ผู้ประกอบการทำธุรกิจอะไรต่างๆนี้ได้ไหม
ครับ
นะฮะตั้งโต๊ะใต้กระทรวงแรงงานตั้งโต๊ะที่จังหวัดตั้งโต๊ะที่อบตตั้งโต๊ะที่ไหนก็ได้
อืม ครับ
เพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนที่ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ ในอุตสาหกรรมเหล่านี้ทั้งคนงานทั้งผู้ประกอบการก็ต้องช่วยทั้งสองกลุ่ม
อืม ครับ ครับ
นะอันนี้สำหรับ เอส เอ็ม อี
ครับ
นะสสวเองก็ต้องเข้าไปช่วย
ครับ
นะให้เขาเปลี่ยนอาชีพได้
ครับ
นะครับ
อันนี้ทางออกแรก
ทางออกแรก
มีอีกไหมครับอาจารย์
ก็ทางออกที่สองนะก็ ต้องดูว่าคือมันมีสองอย่างก็คือการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตใหม่
การปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตใหม่หันไปใช้เครื่องจักรมากขึ้น
เครื่องจักรมากขึ้น
ครับ
นะ อย่างสมมติว่า
ลดการจ้างคนลง
จะลดการจ้างคนลงเพราะว่าอย่างสมมติว่าผมอยู่ในอุตสาหกรรมแม่พิมพ์
ครับ
นะเคยทำงานได้ชั่วโมงละเท่านี้ชิ้นผมก็เพิ่มอาจจะเพิ่มเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นและทำงานได้มากชิ้นขึ้นเป็นสัดส่วนกับคนที่เขาเพิ่มค่าแรงขึ้นไป
อืม ครับ อืม
นะเพื่อผสมกันและเพื่อให้เขาอยู่ได้
ครับ
นะครับ
นี่คือสองทางออกของอาจารย์ยงยุทธนะ
อ่าเอาเอาเบื้องต้นสองสองอย่างนี้ก่อน
ครับ คุณธนิตครับทางออกของปัญหานี้ทำยังไงดีครับ
ผมมีสามทาง
เนี่ย
ลดเพิ่มย้าย
เกเกทับแล้วนะ <laughs> ที่สามนะครับ
นะ
ลดเพิ่มย้าย
ใช่ครับ
ผมยังเก็บไว้อีกหลายอย่าง
คือ
อ่า
ลดเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องลดคือเพราะนี้แรงงานของเราเนี่ยมันค่าจ้างเราสูงขึ้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมเออ
ลดคือลดจำนวนคนลง
คือลดนี่ต้องลดจำนวนคนลงใช่ให้การลดจำนวนคนลงเนี่ยมันก็ต้องมีเอาเครื่องจักรเข้ามานะ
นี่คล้ายๆกัน
อ่าเครื่องทุ่นแรงเข้ามานะเครื่องทุ่นแรงเข้ามาแล้วก็รวมถึงลดความสูญเสียในระบบการ
ขึ้นไป อืม
ผลิตของเราด้วย
อืม
ครับ
พวกเวสเช่นเช่นท่านบอกเป็นโรงงานเช่นโรงงานทำกระป๋องเนี่ยนะต้องไปดูไอ้เศษกระป๋องไอ้เศษเหล็กอย่าให้มันมากโรงงานทำกระดาษ
อืม ครับ
ต้องมาดูที่พื้นว่าไอ้มีเศษกระดาษ หลงอยู่ไหมคือต้องไปลดนะลดพลังงานลดการใช้ steam
อืม
นะลดการใช้ไฟฟ้าพวกมอเตอร์ต่างๆอันนี้เราต้องไปลดทุกอย่างให้ลดความสูญเสียในกระบวนการผลิตทุกอย่างลดขั้นตอนการทำงานบางทีมันต้องมีไปแผนกนั้นไปแผนกนี้ต้องใช้คนเยอะ
อืม
ลด inventory คือลดสต็อกอันนี้สำคัญที่สุดลดสต็อก
ครับ เพราะว่าการมีสต็อกสินค้าเยอะๆมันก็เป็นต้นทุน
ใช่
ต้นทุน
ต้นทุน
ใช่
เงินจม
เห็นด้วย
สต็อกน้อยนะคนดูสต็อกโดนสินค้าก็น้อยลง
ครับ
รถโฟล์คลิฟต์ก็น้อยลงใช่ไหมค่าเช่าก็น้อยลงไอ้ต่างๆมันลดตามสต็อกนี่ลดลดได้ผมดูแล้วลดได้
ครับ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะแล้วก็กลับมาว่าคิดเพิ่ม
อืม
นะลดแล้วก็ต้องเพิ่มเพิ่มไงก็เพิ่มอย่างที่อาจารย์บอกเพิ่มผลผลิตนะพยายามเพิ่มผลผลิตให้ผลิตให้มากขึ้นโดยใช้คนเท่าเดิม
ครับ อืม
นะอันนี้นะแต่ไม่ได้ไปรีดนะ
ที่ที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับว่าก็ให้คนเนี่ยปรับปรุงทักษะและประสิทธิภาพให้คุ้มค่าค่าแรงหน่อย
คือ คือตรงนั้นเนี่ยใช้
ต้องเก่งขึ้น
ผมไปลองมาแล้วใช้ไม่ได้
อ้าวทำไมอาจารย์
คือไอ้ productivity เนี่ยเราก็บอกบอกว่าเช่นคนออกแล้วไม่รับ แล้วก็ค่าจ้างคนคนนั้นเนี่ยแบ่งครึ่งบริษัทเอาครึ่งนึงพวกเขามาแบ่งกันเลยเอาไปคนละครึ่ง
ครับ
เออคนไม่ชอบทำเพราะเหนื่อยเขาถ้าคุณไปทำงานมากๆอ่าเดี๋ยวนี้
เหนื่อยขึ้น เหนื่อยขึ้นแม้จะได้รับค่าตอบแทนสูงขึ้น
quality of life หมายว่าคุณภาพชีวิตเขาก็มี
ครับ
นะอันนี้นั้นไอ้
เขาไม่อยากทำงานหนักขึ้น
ใช่ใช่อันนี้ทฤษฎีทำได้
แม้แม้จะได้เงินเพิ่มสูงขึ้นบ้างก็ตาม
อ่าปฏิแต่ว่าข้อข้อเท็จจริงเนี่ย ไม่ได้ง่ายๆเพราะแรงงานเราขาดเนี่ยเขาก็จะย้ายไปที่หนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมในการเพิ่มก็คือว่าเพิ่มประสิทธิภาพนี่สำคัญนะเพิ่มทักษะอบรมเขาอย่าให้เขาทำงาน เสียหายอะไรต่างๆ <coughs> นะครับแล้วก็เพิ่ม productivity ด้วยทุกวิถีทางแต่อย่าไม่ใช่ไปไปขูดรีด
ครับ
นะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการย้าย
อืม
ย้ายเนี่ยคือตอนจบแล้วเนี่ยผมดูแล้ว
ย้ายนี่คือย้ายอะไรฮะ
ใช้ฐานการผลิต
ย้ายฐานการผลิต
ใช้ทางการ
ยังอยู่ในประเทศไหม
ต้องไปครับเพราะที่สุดแล้วเราก็
อยู่ในประเทศไม่ได้
ปีห้าเจ็ดนี่ก็ทั้งทั้งประเทศก็สามร้อยบาทหมดละ
ถ้าย้ายจะย้ายไปไหนครับ
เอ่อถ้าเป้าหมายเนี่ยก็เพื่อนบ้านเรา เอส เอ็ม อี เราไปไหนไกลไม่ได้
อืม
มันต้องไปเพื่อนบ้านเราเนี่ยเพื่อนบ้านเรามันก็มีให้เลือกน้อย
ครับ
ใช่ไหมไปทางเวียดนามเขาก็คู่แข่งเราตามมาติดใช่ไหมเอ่อทางประเทศลาวเนี่ยทุกอย่างดีหมดแต่เหมาะเกษตร
ครับ
อุตสาหกรรมไม่ค่อยเหมาะคนเขาน้อย
ครับ
ถ้ากัมพูชาเนี่ยตอนนี้ถือกระเป๋าไปได้เลยวันนี้เขา
อืม
อ้าแขนต้อนรับเลยแต่ว่ากัมพูชาเขาก็จะมีเรื่องอะไรอะท่าเรือเขาเล็ก
ครับ อืม
แล้วก็คนเขาก็ไม่มากสิบสามล้านคนตอนนี้เหลือไม่กี่ล้านสักสองล้านไม่ไม่เกินห้าปีก็หมดละ
ครับ
ส่วนใหญ่อยู่บ้านเรา
ครับ
พม่า
อ่า
นะนั้นพม่าเป็นคำตอบ
พม่า
ครับ
ค่าจ้างต่ำกว่าเราสี่เท่า
อืม
คนหกสิบล้านคนอยู่ในวัยทำงาน สามสิบสี่สิบ ล้านคน
ครับ
นะครับทรัพยากรมากมายพม่าคือคำตอบ
ค่าแรงเขาต่ำไหม
ก็ต่ำกว่าเราสี่จุดสองเท่า
ตอนยังต่ำ
โอ้โหต่ำเป็นสี่เท่าเลยนะฮะ
สี่เท่า
แต่ต่อไปอาจจะขึ้นบ้างแต่ก็ยังไม่ขึ้นเท่าเมืองไทย
ก็ก็ยังไงก็นะแต่ว่าพวกนี้อย่าไปมองว่า
ครับ
ค่าแรงต่ำแล้วเราไปคูณว่าโอ้เราจะกำไรไม่ใช่นะ
อืม ครับ
มันแลกกลับมาด้วย productivity เขาก็จะน้อยกว่าเราอ่า
ที่ยังไม่สูงนะ ยังไม่สูง
อาจจะงานชิ้นเดียวบ้านไทยคนไทยใช้คนหนึ่ง
ครับ
บ้านเขาอาจต้องใช้คนครึ่ง
อืม
อ่าอย่างนี้สองเนี่ยเขาก็มีต้นทุนอื่นสูงขึ้นเช่นค่าไฟฟ้า
ครับ ครับ
ค่าโลจิสติกนี่สูงมาก อะไรต่างๆพวกนี้